กินไข่ต้มทุกวันมีประโยชน์มากกว่าที่คิด ตั้งแต่ได้เครื่องต้มไข่ตัวนี้มา ขยันต้มไข่ทุกวันเลยค่ะ เพราะไม่ต้องคอยมานั่งจับเวลา ไม่ต้องคอยมาคำนวณว่าต้องใช้น้ำเยอะแค่ไหนถึงจะพอดี แค่เอาไข่ใส่ลงไปในเครื่องแบบนี้ และนำไปเติมน้ำในปริมาณที่เขากำหนดไว้ เขาจะมีขีดบอกตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็ปิดหม้อแล้วก็เสียบปลั๊กให้เรียบร้อย กดเลือกฟังก์ชันที่ต้องการได้เลย อย่างเราชอบกินไข่ต้มก็จะกด L3 ค่ะ เวลาเดือดก็จะเดือดแบบนี้เลย แล้วเครื่องก็จะนับถอยหลังเวลา เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็จะมีเสียงติ๊ดๆออกมา จากนั้นก็เปิดฝาเอาไข่ลงในถ้วยได้เลยค่ะ แล้วก็รีบเอาไปเติมน้ำเย็นแบบนี้ น้ำเย็นจะช่วยให้เราปอกเปลือกไข่ได้ง่ายขึ้นแบบนี้ ที่บ้านเราก็จะใช้เครื่องกรองโคเว สามารถปรับเลือกน้ำเย็นได้เลย แค่นี้ก็กินไข่ได้ทุกวันแล้วค่ะ สวยมาก น่ากินสุดๆ